Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den 12. april 2021. 12. april 2021. 12. april 2021. เห็นวันที่ปุ๊บเราพูดได้ปั๊บว่า 12. April 2021. 12. April 2021. 12. April 2021. สวัสดีวันสงกรานต์นะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทย ถ้ามีเหตุการณ์สนุกสนุกอย่าลืมเขียนลงให้คนทางนี้ดูด้วยแล้วก็ฟังด้วยนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีพิเศษ เป็นปีที่โควิด คิดว่าหลายๆคนคงจะต้องระมัดระวังตัวเองในการเล่นสงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็เล่นเผื่อด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทย ถ้ามีอะไรอยากเสนอแนะ อยากเขียนเล่าเรื่องราวความสนุกของงานสงกรานต์เริ่มแล้วนะ สนุกแล้วนะ หรือว่ามีการเล่นสงกรานต์แบบใหม่แบบโควิด ก็อย่าลืมเขียนให้เพื่อนๆคนที่เขาอยู่นอร์เวย์ได้รับรู้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเที่ยวสงกรานต์อย่างปลอดภัย ถ้าใครเดินทางก็ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ